สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับเห็ดขมขมเนาะจ้ะเนาะเก็บเห็ดผึ้งขมจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะมันจุนี่ดู โอ้ยกำลังงาม กำลังงามกำลังบ่ขมแห้งจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ สวัสดีเด้อจ้ะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้าไปกันต่อจ้า จริงๆแล้วก็เก็บมาหลายเติบแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเก็บแบบบ่ตัดขาเด้อจ้ะเพราะว่าหยัง มากันเนี่ยก็บ่าย 2แล้วจ้ะบ่มีเวลาตัดขาเดี๋ยวเอาไปตัดบ้านเนาะจ้ะเนาะนี่ เก็บได้หลายแล้วเด้อจ้ะทุกคนแต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะไปเอาไปกันต่อจ้าเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเนาะบัดนี้จ้ะมันดอกอ้วนๆมันห่าง เฮาก็เก็บมันมาห่างๆแล้วเนาะจ้ะ นี่ดอกนึงจ้ะ นี่ เก็บนี่ นี่ ดอกอ้วนๆ ดอกม่วง ดอกม่วงๆนี่อีกดอกนึงจ้ะ นี่ ดอกม่วงๆสวยๆค่ะ ดอกน้อยๆพี่ เอาตำนี่ ต้มงามงามเลยจ้ะโอเคเต็มอยู่พี่ พี่อีกดอกนึง นี่ พี่อีกดอกนึง โอ้ยนี่จ้ะ นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ดอกบานแล้ว เฮ้ยนี่ ดอกบานแล้วแต่บ่แก่ได้จ้ะนี่ โอเคอยู่โอเคอยู่ พี่ ฝน นี่ นี่งามๆอยู่จ้ะขาวๆอยู่ สุดยอดไปหาต่อจ้า นี่ นี่ มันเกิดไปแล้วมันเกิดก็จะเกิดประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน แล้วก็นี้ ยึบนี่ ก็นี้ ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ ไปหาอีกจ้า เดี๋ยวอดปูด <laughs> งามพี่น้อง งามงามงาม อีกสองดอก สีมันอาจจะบ่ม่วงเลยจ้ะมันอ่อนอยู่จ้ะทุกคนแต่ว่ามันนั่น มันอยู่ตากแดดจ้ะเนี่ยมันอ่อนอยู่จ้ะ อยู่ตากแดด นี่จ้ะ อ้อมเลยจ้ะตรงนี้บริเวณนี้ มีหลายอยู่จ้ะ นี่หักเลย เดี๋ยวหาเก็บเอาก่อนจ้ะมันห่างจ้ะ เดี๋ยวมองไหนหลายๆค่อยไทยเบิ่งเนาะจ้ะเนาะไปกันต่อเลยจ้า เอาเนาะ อ่อนๆ อยู่จ้ะพี่น้อง มันแก่ดอก บาน บานแบบ ปุ่น อีกสามดอกจ้ะทุกคน ปุ่น ข้างใต้ก็มีอีกจ้ะ เดี๋ยวเดินเก็บเอาก่อนจ้ะ มันห่างๆ จ้ะพี่น้อง สภาพป่าเห็ดก็ประมาณนี้จ้ะ ปุ่น โอ้ นี่หม่องนี้จุ่มหนึ่ง นี่ นี่ ดอกน้อยก็มี ดอกใหญ่ก็มีค่ะ เข้ากันไปจ้ะพี่น้อง ปนกันไปจ้ะ ปึ๊บ นี่ นี่ ไป เดี๋ยวให้เดินเก็บเอาก่อนจ้ะ มันห่างจ้ะ ชึบ อันนี้แก่แน่ แต่ว่าเอาได้จ้ะ นี่ ไป หาอีกจ้ะ มันเฒ่าหมดแล้วจ้ะ เห็นดู มันเกิดแต่โดนแล้ว ดูดู อันนี้เอาได้ อันนี้เอาบ่ได้ เหี่ยวหมดแล้วจ้ะ นี่ เอานี่ได้ เอา นี่ โอ้ มันเกิดโดนแล้ว มันเกิดแต่มื้อใดบุ จนเหี่ยวหมดแล้วจ้ะ นี่ อันนี้เอาได้อยู่จ้ะ ไปหาอีกจ้ะทุกคน มันเกิดน่ารักน่ารัก ดอกนั้นบ่เอาจ้ะ เอาแค่สองดอกนี้จ้ะ จ้ะ ชึบ ชึบ อ่อนๆ อันนี้มันอยู่ในฮ่มจ้ะพี่น้อง มันก็เลยเป็นจังซี่จ้ะ มันอยู่ในฮ่มมันก็เลยแหล่ๆ นี่ นี่อีก ชึบ ชึบ อันนั้นบ่เอา น้อยอยู่ เอาไว้ก่อน ไป ข้างหลังให้จุ่มนี่เอาเนี่ย นี่ อ่อนอยู่จ้ะทุกคน เอาได้อยู่ เอาหมด เอาหมดเลย เอาหมดเลยจ้ะ ไปหาอีกจ้า มันถืกแดดซื่อๆ ได้จ้ะ มันยังบ่แก่นี่ เอาได้นี่จ้ะ เอาได้อยู่จ้ะ ต้นน้อยไม้ต้นน้อยๆ เห็ด นี่ <laughs> พุ่น ห้าดอก เอาได้หมดนี่จ้ะ งามงาม ดู อู้ คันบ่ขมคือสิแซ่บคักว่ะพี่น้อง ค่ำแน่แล้วเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ บ่าย 3 กว่าแล้ว นี่จ้ะ น้องสาวคงหาแล้วล่ะ ปานนี้หนีมาคนเดียวจ้ะ นี่มึงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเอง งามงามเด้อ โอ้ย อีกสองสามดอกจ้ะพี่ พี่ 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 อึบ จ้ะ โอ้ย งามคักจ้ะทุกคน จ้า ทุกคนจ้า ลืมสรุปผลงานให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็มาต้มน้ำที่สองแล้วเนาะจ้าทุกคนจ้า งามงามเลยเบิ่งแหน่ เป็นตากิน ถ้ามันบ่ขมก็สิแซ่บคักอยู่จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ก็มาสรุปผลงานให้เบิ่ง ต้มรอบที่สองจ้ะ แต่จั่งซี้บ่เอาจ้ะ เอาทิ้งจ้ะ นี่ นั่นถือว่าใส่บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ งามบ่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้ะ พ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า บ๊ายบายจ้า